Love Total ขอบคุณครับ ใครบอก ไม่มีตะกร้าแล้วนะ ตะกร้าออกไปแล้วขอใจกันไป ขอบคุณครับหาอะไรกันอะ ตอนนี้ บอสบอกมาว่า320ออเดอร์นะครับแล้วก็ยกลัง20ลังนะครับ
สุดยอดขายของเก่งจังเลย
320ออเดอร์และ20ลังโอ้ my god ขอบคุณครับ ก็อยากขอบคุณก่อนนะครับว่า ขอบคุณจริงผมก็ไม่คิดว่าผมมาขายของจะมี คนซื้อเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากสนับสนุนผมต่อไปนะครับสนับสนุนกันต่อไปจะได้มีโอกาส ใหม่ๆหรือว่า เส้นทางใหม่ๆให้กับผม นะครับได้เดิน ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณโอกาสนะครับจากแบรนด์ มิสซิสวาวด้วยนะครับที่เล็งเห็นคุณค่าในตัวผมแล้วก็เล็งเห็นศักยภาพในตัวผม ได้มา ให้ผมได้ขายของสินค้าที่ดีๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหญ่ก็ว่ากันครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณจริงๆ ครับสนับสนุนปาในทุกโอกาสครับ ผมแล้วก็ผมอยากบอกว่าผมทำเต็มที่นะ ผมทำเต็มที่ สำหรับคนที่ ให้คุณค่าผม ขอบคุณน้องนุครับนี่ครับขอบคุณบอสบอมนะครับ ขอบคุณบอสบอมมากๆนะครับวันนี้ ก็ทำเต็มที่ที่ ได้รับหน้าที่มอบหมายมานะครับ ก็ มีงานอะไรอีกก็เรียกใช้ได้แบบว่า เรียกใช้เรียกให้ช่วยกันได้เลยครับ เรื่องไหนช่วยกันได้ง่ายๆก็ไม่ใช่ปัญหาช่วยกันได้ง่ายๆเลยครับ พร้อม support กันไปครับสำหรับคนที่ให้ใจพวกผมแล้วก็ เห็นศักยภาพในตัวผม ไม่ด้อยค่าผม แค่นั้นเองครับ บางทีถ้าถูกใจอะ เรื่องเงินมันก็ไม่เกี่ยวด้วย ถูกปะ ขอบคุณนะครับ ล้านใจครับ ล้านใจครับ ไปทุกคนทำหน้าที่เหมือนเดิม แคปและลงให้ผมด้วย 3,000 คนพร้อม1ล้านหัวใจ พร้อมกับออเดอร์ปังๆวันนี้ครับ ไปแคปให้ผมด้วย ไป